สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ ข้อความจากคุณวีระหลงสมบุญที่ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะครับมีข้อความเกี่ยวข้องกับลุงพลและพญานาคดังนี้ครับ รัฐบาลเลือกรักษาพญานาคไว้ เช้าวันนี้แต่งตัวเสร็จตั้งใจไปเดินชมพระเครื่องตามห้างแต่รับแจ้งจากคนส่งของจะนำพระที่เช่าไว้มาส่งงั้นไม่ไปละเขียน ให้เพื่อนอ่านดีกว่าขอแสดงความยินดีด้วยที่รัฐบาลเก็บพญานาคไว้เป็นสมบัติของชาติชั่วกาลนานผมรู้ใจรัฐตั้งแต่เขียนโพสต์ 29 มกราคมทำนั่งเฉย การลงมติที่กกอกเป็นเพียงขั้นตอนธรรมดา ใครจะโวยวายหรืออ้าปากค้างก็ปล่อยเขาไป หาหมอเองฮิเพราะผลออกมาอย่างไรรัฐก็ไม่ทุบ การให้ลงมติจากการตกลงกันแล้วจากป่าไม้รัฐบาลผู้พิพากษาไม่มีใครล้มได้พญานาคยาว 22 วา กว้างไม่ถึงวา กินรวบพื้นที่ 20 ตารางวา ป่าไม้เห็นด้วยแล้ว คงจ่ายค่าปรับจี๊ดเดียวหรืออาจไม่เสียเลยส่วนคดีอื่นๆรอเวลาโละทิ้งหมด รอภาพถ่ายจากโดรน ไม่ได้รุกป่าก็จบคาดว่าทุกคดีไม่ถึงศาลเพราะรุงรังมากคดีเหล่านี้เกิดจากมี นายทุนให้ลูกจ้างหลายคนทำงานเป็นทีม แต่ลุงพลน่ะแค่แผล ผิวหนังถลอก แถมมีคนมากมายช่วย ทายาหม่องไม่กี่วันก็หายผิดหวังหน่อยนะคนแกล้ง ลุงจะกลายเป็นบุคคลในตำนานคนเดียวที่จะถูกจารึกชื่อคู่พญานาคสวัสดีครับวีระหลงสมบุญลองมาฟังความคิดเห็นจากแฟนคลับที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับคนแรกบอกว่า และอย่าลืมว่าในองค์พญานาคนั้น มีทั้งพระเครื่องของมีค่ารวมทั้งรายชื่อของผู้คนที่มีจิตศรัทธาต่อการสร้างความดีเพื่อรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาและ คำสอนของพระศาสดาและรูปปั้นสรีระสังขารองค์พ่อปู่พญานาค ปริจิตตนคราช นี้มิได้เบียดเบียนผู้ใด ให้เดือดร้อนนอกจากพวกหมู่มาร ที่มันคิดนอกรีดขี้อิจฉาริษยาเพราะไม่เคยมี ปัญญาดวงจิตก็ไร้ธรรมสู้พญานาคซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานก็จริง แต่จิตใจใฝ่ธรรมะ เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า องค์พระศาสดาแม้นไม่ใช่มนุษย์และไม่สามารถบวชเรียนได้แต่ก็ถือศีลภาวนาคิดสร้างแต่ความดีอีกทั้งได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ถัดมานะครับบอกว่ายินดีและดีใจด้วยจากใจสักวันคงได้มีโอกาสไปกราบปู่พญานาคและได้พบคุยกับลุงพลป้าแตนนะคะดีใจจริงๆค่ะบทความจากคุณโซดาน้ำในตอนที่3ของบทความที่ชื่อว่าเนื้อแท้ภายใต้หน้ากากที่ถูกกระชากด้วยมือของเขาเอง มีข้อความดังนี้ครับ แล้วในที่สุดเพื่อนผมคนนี้ก็ได้กระชากหน้ากากที่ตัวเองได้สวมใส่อยู่จนเผยให้เห็นใบหน้าของปีศาจ ด้วยมือของเขาเอง ส่งผลให้ ทั้งครูและนักเรียนส่วนใหญ่ของโรงเรียนแห่งนี้ ได้มองเห็นภาพอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วว่าที่ผ่านมาพวกเขาได้มองเพื่อนผมคนนี้แค่เพียงเปลือกนอก ทว่า สิ่งที่แฝงเร้นอยู่ภายในใจลึกๆของเขานั้น กลับถูกเคลือบฉาบไปด้วยความโหดเหี้ยมอำมหิต อันเกิดขึ้นจากสภาวะ ทางจิตที่บิดเบี้ยวของเขานั่นเอง แต่ในเมื่อกฎก็ต้องเป็นกฎ หลังจากนี้ทางโรงเรียนจะมีมาตรการอย่างไรกับรุ่นน้องคนนี้ มันก็คงเป็นเรื่องที่ จะต้องคอยจับตามองกันต่อไป ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าจะมีหนทางแก้ไขได้ไม่ยาก คือให้รุ่นน้องคนนั้นดำเนินการต่อไปจนกว่าจะแล้วเสร็จ และทำการส่งมอบให้เป็นสาธารณสมบัติที่เชิดหน้าชูตาของทางโรงเรียนโดยมอบหมายให้นักการภารโรงเป็นผู้ดูแลรักษากันต่อไป หรือเลือกที่จะตัดสินใจ ในอีกทางหนึ่งนั่นก็คือตัดสินลงโทษผู้ที่สร้างผลงานที่งดงาม ชิ้นนี้ขึ้นมา ตามความต้องการที่สุดแสนจะวิปริตของเพื่อนผมคนนี้ หลังจากนี้ ก็คงจะต้องจับตาดูกันอย่างใจจดใจจ่อว่าครูใหญ่จะยอมถูกประณามจากผู้คนส่วนใหญ่ของโรงเรียนแห่งนี้ โดยทำตามความประสงค์ของนักเรียนผู้น่าจะมีอาการป่วยทางจิต หรือจะยอมผ่อนปรนให้กับเจตนาที่ดีงามของนักเรียน รุ่นน้องคนนั้นสำหรับผมและนักเรียนคนอื่นๆก็คงไม่ขอเข้าไปยุ่งเกี่ยว กับการตัดสินใจของครูใหญ่ เพียงแต่อยากจะฝากคำพูดสักประโยคหนึ่งให้ท่านได้ตรึกตรองและฉุกคิด สักนิดหนึ่งว่า ท่านจะนำกฎ มาใช้ควบคู่กับหลักจริยธรรมได้หรือไม่ ถ้าท่านยืนกรานว่าสามารถที่จะทำเช่นนั้นได้ ก็ขอให้ท่านพิจารณายกเลิกการเรียนการสอนวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของหลักจริยธรรม ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเสียเลย บทความจากคุณโซดาน้ำ คลิปนี้จะนำเสนอบทความจากคุณโซดาน้ำที่ได้โพสต์ผ่าน Facebook ไว้นะครับ ซึ่งเป็นตอนที่ 2 ของบทความที่ชื่อว่า เนื้อแท้ภายใต้หน้ากากที่ถูกกระชากด้วยมือของเขาเอง ซึ่งมีข้อความดังนี้ครับ และแล้วช่วงเวลาของการแก้แค้นก็มาถึง เมื่อรุ่นน้องคนนั้นเกิดนึกอยากจะปั้นมังกรขึ้นมาสักตัวหนึ่ง ตามความเชื่อและความศรัทธาส่วนตัวของเขาเอง และเพื่อจะได้เอาไว้ประดับตกแต่ง บริเวณพื้นที่ของสวนหย่อม โดยที่รุ่นน้องคนนี้ อาจจะลืมนึกในเรื่องที่ว่าได้ทำสิ่ง นี้ขึ้นภายในบริเวณเขตพื้นที่ของโรงเรียน ฝ่ายครูน้อยใหญ่ที่เดินผ่านไปมาบริเวณนั้น ต่างก็พูดชมเชย ไม่ขาดปากว่าสวยงามดี ไม่เห็นมีใครสักคนจะออกปากทักท้วงแต่อย่างใด แม้แต่เพื่อนของผมที่ผูกจิตอาฆาตเจ้ารุ่นน้องคนนี้ก็ไม่ได้ปริปากพูดถึงเรื่องดังกล่าว จนกระทั่งรุ่นน้องคนนั้นได้ลงมือปั้นรูปมังกรจนเกือบจะแล้วเสร็จ แล้วจู่ๆเจ้าเพื่อนผมคนนี้ ก็ได้นำเรื่องนี้ไปฟ้องกับครูใหญ่ ว่ารุ่นน้องได้อุตริทำเรื่องเช่นนี้ภายในพื้นที่ของโรงเรียน ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎบางข้อที่ทางโรงเรียนได้ตั้งขึ้น โดยที่มีเพื่อนๆ ที่เป็น FC และสมาชิกชมรมของเขาจำนวนหนึ่งได้รับมุกชูมือสนับสนุนข้อกล่าวหาดังกล่าวอย่างเต็มที่ ถึงตรงนี้ก็เลยทำให้คุณครูพลันฉุกคิดขึ้นได้ มันมีกฎข้อนี้บรรจุอยู่ในข้อบังคับของโรงเรียนจริงๆเสียด้วย เมื่อเรื่องราวได้เลยเถิดมาถึงขั้นนี้ แม้ว่าทั้งครูและนักเรียนส่วนใหญ่จะรู้สึกเสียดาย เพราะเป็นรูปปั้นที่สุดแสนจะวิจิตร งดงามตระการตา ที่ถูกปั้นขึ้นด้วยความมุ่งมั่นและบริสุทธิ์ใจ จากของรุ่นน้องคนนั้น ซึ่งต่อให้ใครก็ตามที่ผ่านมาเห็น ก็ล้วนแล้วแต่จะเกิดความสบายตาสบายใจ นอกเสียจากกลุ่มนักเรียนที่จิตใจมืดบอดจำนวนหนึ่ง และที่สำคัญก็คือเขาได้ ตั้งใจจะส่งมอบให้เป็นสาธารณสมบัติของโรงเรียนแห่งนี้ แต่ก็ถูกขัดขวางจากรุ่นพี่โรงเรียนเดียวกัน ที่ได้สวมหน้ากากนักบุญที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตา แต่จิตใจ กลับคุกรุ่น ไปด้วยความอาฆาตพยาบาทอย่างแรงกล้า